เปิดบ้านเบนซ์พรชิตา สามีปันใจให้หญิงอื่นถึง 3 ครั้ง 22 กันยายน 2022 สามีปันใจให้ 3 คน พูดทั้งน้ำตา ทำไมต้องปัดมือรังเกียจกัน เปิดบ้านเบนซ์พรชิตา สามีถึงขั้นยอมรับปันใจให้ 3 คน เพราะภรรยาไม่ให้กอด นับเป็นครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นมาก สำหรับคู่รัก มิกบรมวุฒิกับเบนซ์พรชิตา พร้อมด้วยทายาททั้ง 3 คน น้องปริม น้องปราง และน้องเปรม โดยพ่อมิกและแม่เบนซ์มักจะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักของลูกๆทั้ง 3 คน มาแชร์ให้แฟนๆได้อมยิ้มอยู่บ่อยครั้ง สามีจ้างลดน้ำหนัก เบนซ์ไม่เอา เพราะเราเห็นแก่กิน หนูกินเยอะ เพราะรู้สึกว่าเหนื่อยแล้วจะอะไรเยอะแยะ แต่เข้าใจ พอเบนซ์อ้วน เบนซ์จะบ่นไง แบบจ้างไหม ให้โลละหมื่น แต่ไม่เอา อยากกินมากกว่า ไม่ซื้อเครื่องสำอาง ไม่ซื้อเสื้อผ้า มา 6 ปี เบนซ์ตลอดเวลาที่มีให้นมยาวมากๆ ต่อกันเลย ไม่เคยหยุดให้นมเลยเกือบ 6 ปี ใส่แต่เสื้อให้นม เสื้อยืด ออกจากบ้านก็กางเกงยีน เสื้อให้นม ใส่อยู่แค่นั้นจริงๆ หน้าก็แทบจะไม่ได้แต่ง ความโชคร้ายของเบนซ์อย่างหนึ่ง คือท้องแล้วกระขึ้นทั้งตัว มันมาจากฮอร์โมนล้วนๆเลย เรารู้สึกว่าช่างมันเถอะ หุ่นเจ๊ง เพราะเราก็แค่อยู่บ้านไม่ได้ไปไหน ไม่ทำงานเลย เห็นว่ามิกเคยน้อยใจจนหนีออกจากบ้าน มิกบรมวุฒิหนีเลยครับ มีเรื่องที่มิกน้อยใจมากๆ เพราะมิกรู้สึกว่าเบนซ์รังเกียจเพราะอะไร มิกบรมวุฒิไม่เห็นเราเลย ไม่เคยเห็นหัวเรา แม้จะถามว่าเหนื่อยไหม แค่มิกเดินไปจะไปกอด เบนซ์พรชิตา อย่าจับนะ ไม่ชอบ เราไม่ชอบ ไม่ทำการบ้านเลย มิกบรมวุฒิเขาทำเสมือนว่าเขารังเกียจเรา มิกแต่งงานกับคนใช่ไหม ไม่ได้แต่งงานกับหุ่นใช่ไหม เพราะมิกไม่เคยไปที่ไหนนอกบ้าน แต่สิ่งที่หนูทำอยู่ตอนนี้เริ่มคิดว่าอยากจะออกไปหาอะไรข้างนอกบ้าน ล่าสุดทำเอาเบนซ์พรชิตา ถึงกับร้อนๆหนาวๆเหมือนกัน เมื่อทางด้านสามีมิกบรมวุฒิได้บอกว่ามีอยู่ 3 คนที่ยอมนอกใจภรรยา โดยเริ่มจากคนแรกลูกสาวคนโตน้องปริม ว่าคนแรกที่นอกใจภรรยาก็คือคนนี้เลยครับ พี่ปริม ต่อมาได้โพสต์ข้อความถึงลูกสาวคนที่ 2 น้องปรางว่า คนที่ 2 ที่นอกใจภรรยาครับ ก็คือคนนี้เลย พี่ปรางลูกสาวคนกลางคนแสบขี้อ้อนของพ่อคนนี้ พ่อรักหนูนะลูก วันเกิดแค่พ่อได้อยู่ได้กอดลูกๆ พ่อก็มีความสุขมากๆแล้ว และได้โพสต์ถึงลูกชายคนสุดท้องน้องเปรมด้วยว่า และมาถึงคนที่ 3 ที่นอกใจภรรยา ก็คนนี้เลยครับ น้องเปรมลูกชายคนเล็กของบ้านคนนี้ พ่อรักเปรมนะลูก ลูกๆคือความสุขของพ่อนะ น่ารักกันทั้งครอบครัวจริงๆค่ะ